สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาปอกผลไม้เข้าตู้เย็นกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับตัวผลไม้ที่เป็นมังคุดเพื่อนๆ มังคุดเนี่ยหลายคนน่าจะประสบปัญหาเวลาที่เราแบบปอกแช่ตู้เย็นเขาจะมีความคล้ำดำง่ายมาก บางทีก็แบบดูไม่น่ากินไปเลยทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็มีรสชาติคงเดิมนั่นแหละอร่อยเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าสีภายนอกมันคล้ำเท่านั้นเองนะคะ วันนี้มีวิธีง่ายๆ ซึ่งเป็นหนึ่งวิธีที่เราเอามาฝากเพื่อนๆจริงๆมันอาจจะมีวิธีที่มากกว่านี้ก็ได้หรือว่าง่ายกว่าสะดวกกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ลองเอามาแชร์กันดูเนาะแต่วันนี้ก็เอาวิธีนี้ไปก่อนนะคะ ก็วัตถุดิบที่เราจะใช้ก็จะมีมังคุดแน่นอนปอกมังคุดต้องมีมังคุดนะคะ มีน้ำเปล่าเย็นจัด อันนี้ก็จะเป็นแบบเราลอยน้ำแข็งไว้เลยนะคะ น้ำนี้ก็จะเย็นมากๆนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือเนี่ยเราใช้ประมาณ ช้อนชาหนึ่งไม่ใส่เยอะเดี๋ยวตัวน้ำเนี่ยมันจะเค็มแล้วรสชาติของมังคุดเราจะเสียได้นะคะ แบบเปลี่ยนรสชาติของมังคุดไปอะไรเงี้ยนะ ก็มีแค่นี้เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย ง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะ ผสมเกลือลงไปในน้ำเย็นแค่นั้นเองนะคะ สักช้อนชาครึ่งช้อนชานะคะ คนให้เขาเข้ากันดีนะ น้ำตัวนี้เนี่ยแหละที่มันจะทำให้มังคุดของเราไม่ดำ ไม่คล้ำมากนะคะ ได้แบบนี้ก็คือเรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามาปอกตัวมังคุดของเรากันได้เลย เวลาปอกมังคุดนะคะ เพื่อนๆมีวิธีปอกแบบไหนกันบ้างเอ่ย บางคนก็จะ ปอกแบบนี้เนาะ หมุนให้มันรอบลูกแบบนี้นะคะ แกะออกมาได้มังคุดแบบนี้ เนี่ยนะคะ มันก็จะเหลือขั้วติดกับตัวหัวขั้วของเขานะ แล้วก็ใช้มีดตัดออกได้หรือใช้มือดึง ใช้มือเด็ดก็ได้นะคะ ค่อยๆเด็ดแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ในตัวน้ำเย็นที่เราเตรียมเอาไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีปอกอีกวิธีหนึ่งก็แบบนี้ ปอกแนวตั้งนะคะ การปอกเนี่ยนะเพื่อนๆมันมีหลายวิธีมาก นะ มันอยู่ที่ว่าเราสะดวกปอกแบบไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะปอกแช่ตู้เย็นเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้มือบีบ แบบบีบเขานะ เพราะว่าเดี๋ยวมังคุดของเราเนี่ยเขาจะช้ำหมดนะเพื่อนๆ ด้วยแรงกดแรงบีบของเรานะคะ ก็ใช้มีดดีกว่าเนาะ ไหนๆจะทำแล้วก็ทำให้มันดีไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ปอกตัวมังคุดเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆดูสิว่าปกติมังคุดเราปอกแป๊บเดียวนะคะสีของเขาก็คล้ำไม่สวยแล้วนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราใช้เวลาปอกประมาณ10 นาทีครึ่งชั่วโมงได้ ประมาณเนี้ย สีของเขาที่อยู่ในน้ำเย็นน่ะเขาก็ยังคงสวยสดอยู่เลยนะคะจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมทั้ง 100% หรอกนะแต่ว่ามันก็ช่วยได้ค่อนข้างมากเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปสะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ถ้วยเอาไว้ เดี๋ยวเราจะวางไว้ให้ดูว่าใน1ชั่วโมงเนี่ย สีของเขาจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาไปใส่จานหรือว่าใส่ตู้เก็บจะเสิร์ฟกันค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราเร่งความเร็วมาให้ดูเพื่อนๆว่าใน1ชั่วโมงเนี่ยอันนี้คือเราตั้งไว้จน1ชั่วโมงเลยนะโดยที่เราไม่ตัดคลิปเลยนะคะมีเพียงแค่การเร่งความเร็วเท่านั้นนะคะ1ชั่วโมงสีของมังคุดของเราเนี่ยเขาแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะเพื่อนๆ คลิป1ชั่วโมงเนี่ยเราตัดออกมาอยู่ได้ที่ประมาณ34 30กว่าวินะคะก็ให้เพื่อนๆดูไปยาวๆเลยว่าสีมันไม่เปลี่ยนจริงๆนะคะอันนี้ก็เรียบร้อยละเดี๋ยวเราเอาไปจะเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะคลิปที่เราให้เพื่อนๆดูคือมันไม่มีการแบบว่าตัดคลิปเลยนะวางทิ้งไว้1ชั่วโมงเต็มๆจริงเลยสีของเขาก็ยังคงมีความขาวอยู่แบบนี้นะยังขาวยังสวยอยู่แบบนี้เลยนะคะก็ลองเอาไปทำตามกันดูเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะใครชอบกินมังคุดก็ลองไปทำกันดูค่ะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันนะคะทุกๆ1ทุ่มนะก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยเราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ